ฉากในหนังเรื่อง Crossing ของผู้กำกับชาวเกาหลีใต้คิมแตกวานเรื่องนี้ทำให้หลายคนสะเทือนใจค่ะ เพราะสะท้อนให้เห็นภาพความอดอยาก การถูกกักขัง ทรมานใช้แรงงานในเกาหลีเหนือ แต่นักเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิมนุษยชนบางคนบอกว่า หนังเรื่องนี้สะท้อนภาพชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้น
And the situation is like what we saw in the movie.
Much worse,
Uh-huh.
much worse than that.
Like what?
Many people die of hunger. So many people are not deformed or crippled because they were so badly treated. And many of them don't know why they are there.
ใกล้เคียงกับข้อมูลในหนังสือเรื่องนี่หรือคือความจริงคุกลับในเกาหลีเหนือ ซึ่งรวบรวมจากการสัมภาษณ์ผู้ลี้ภัยเกาหลีเหนือ แปลโดยคุณชัยทิพย์คัตสุระ ที่บรรยายถึงสภาพความเป็นอยู่แออัดในค่ายกักกัน สุขอนามัยเลวร้าย เช่นการอนุญาตให้อาบน้ำปีละไม่กี่ครั้ง ให้เข้าห้องน้ำได้วันละ2 ครั้ง นักโทษได้รับปันส่วนอาหารไม่เพียงพอ มีการใช้แรงงานอย่างหนักและการลงโทษอย่างต่ำช้า
It has now been confirmed that there are political prisoners concentration camps in North Korea. There are some 200,000 victims are there, and they are there, detained there for life without a trial. And the victims inside includes babies, children, and so many women. And it's an awful situation. They are forced to work like slaves. And
How many of them are there? The concentration camp within the North Korea.
okay, they keep moving. Sometimes they put the 2 or 3 camps into one, or they split it, one big one into smaller 2 to 3 camps. But it's 4 or 5 camps as of now.
คุณคิมประเมินเขาว่ามีชาวเกาหลีเหนือที่หลบหนีมาอยู่ที่จีนราว 1-2 แสนคน บางส่วนต้องการไปยังประเทศที่ 3 อย่างเกาหลีใต้ ไทย ลาว และกัมพูชา คุณคิมเล่าว่าถ้าทางการจีนพบชาวเกาหลีเหนือในจีนก็จะส่งกลับ ทั้งๆที่รู้ว่าชะตากรรมของคนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะถูกทรมาน บางคนเลือกฆ่าตัวตายมากกว่าการตายทั้งเป็น อดีตผู้ลี้ภัยเกาหลีเหนือคนนี้เล่าว่าเธอต้องจ่ายเงินสินบนให้ทหารระหว่างการหลบหนีเพื่อข้ามพรมแดนมาฝั่งจีน ใช้เงินไปราว 100 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นเงินเยอะมากที่เกาหลีเหนือ เมื่อข้ามมายังจีนแล้ว หลายคนใช้วิธีวิ่งเข้าไปในสถานทูตของชาติอื่น เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือ แต่เธอบอกว่าสมัยนี้ทำแบบนั้นได้ยาก เพราะมีตำรวจประจำการเข้มงวดรอบๆสถานทูตเหล่านั้น ดร.วิเชียร อินทศรีนักวิจัยอาวุโส สถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เล่าให้ดิฉันฟังค่ะว่า จากข้อมูลเอกสารต่างๆ ระบุได้ว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเกาหลีเหนือจริงๆ ซึ่งไม่มีการเปิดโอกาสให้นานาชาติได้ตรวจสอบ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ชาติตะวันตกให้ความสนใจ นอกเหนือจากเรื่องโครงการนิวเคลียร์ อาจารย์ยังทิ้งท้ายถึงอนาคตคาบสมุทรเกาหลีค่ะว่าช่องว่างของการพัฒนาระหว่างเกาหลีเหนือใต้จะยิ่งห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ
คนเกาหลีใต้เองในปัจจุบัน 10 คนมีโทรศัพท์มือถือใช้ 9 คนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่มั่นใจว่า 10 คนนี้จะถึง 1 คนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ มันก็
อืม
ความแตกต่าง ถ้าเกิดภาษา ศัพท์เทคนิคอะไรต่างๆก็อาจจะมีบ้างครับ แต่ก็คงไม่ถึงกับล้าหลังอะไรโดยตรงครับ
อืม ค่ะอาจารย์มองว่าคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยอนาคตจากนี้น่าจะเป็นยังไงคะ
คือดูไปแล้ว สำหรับในส่วนของเกาหลีใต้เองเนี่ยครับเขาก็ มุ่งหน้าที่จะทะยานไปข้างหน้าตลอดตามนโยบายที่ ผู้นำคนปัจจุบันของเขาได้ให้ไว้ตอนที่ เขารับตำแหน่งอะไร 747 อะไรนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ ช่วงเดือนพฤศจิกายนเขาก็จะมีการประชุมครั้งใหญ่ที่ในเกาหลีใต้ครับ G20
ค่ะ
ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่เขาตอนนี้โปรโมทมากครับ แล้วก็ให้ความสำคัญว่าเขาประสบความสำเร็จ ที่จะเป็นฮับเป็นอะไรของเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ คือทางเกาหลีใต้เองเขาก็จะลุดไปอีกด้านหนึ่ง ทีนี้เขาก็ยังกังวลอยู่เหมือนกันอย่างเดียวครับ คือส่วนที่อยู่ข้างเหนือ คือในกรณีของเกาหลีเหนือ
ค่ะ
ฉะนั้นในช่วงครึ่งเทอมหลังของประธานาธิบดีอีเมงบัก เท่าที่ผมฟังจากสุนทรพจน์ของเขา เขาก็ เหมือนกับในทำนองว่า นโยบายที่เขาเดินแข็งกร้าวเกินไปในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เกิดผล เขาน่าจะลดท่าทีลง
อืม
หลายฝ่ายเรียกร้องให้นานาชาติหันมาใส่ใจกับปัญหาสิทธิมนุษยชนมากขึ้น เพื่อร่วมกันทำให้สถานการณ์ความโหดเหี้ยมต่อมวลมนุษยชาติในเกาหลีเหนือดีขึ้น